สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับให้รีบด่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถนำบัตรไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซเฟซบุ๊กสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้เผยแพร่คลิปให้ความรู้เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่ากดเงินสดตกค้างเอาไว้ว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดิมหรือวงเล็บก็คือบัตรเก่านั่นเองครับหากทางภาครัฐมีการเติมเงินหรือให้เงินพิเศษในช่วงโอกาสที่ผ่านมายังสามารถนำบัตรไปกดเงินสดคงค้างออกมาได้เลยที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนั่นเองก็คือสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับที่ท่านยังเคยใช้และยังมีเงินตกค้างอยู่ที่ยังเอาไปไม่หมดนั่นเองครับท่านสามารถเอาไปกดเอามาใช้ได้นั่นเองหากยังไม่แน่ใจว่ายังมีวงเงินเหลือเท่าไหร่ก็สามารถตรวจสอบก่อนได้ว่ามีเงินคงเหลืออยู่ในจำนวนเท่าไหร่ก็สามารถกดเป็นเงินสดได้เลยก่อนที่จะปิดระบบไม่ให้กดเป็นเงินสดได้แล้วหรือสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยได้โดยตรงก่อนก็ได้นั่นเองครับนี่ก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าที่ท่านอาจยังจะมีเงินตกค้างอยู่ก็ให้ท่านรีบไปเลยนะครับก็คือรีบเอาบัตรเก่าไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง